สวัสดีค่ะ ก็จะมาพูดในหัวข้อ การปรับตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ในสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 นะคะ ก็ตั้งแต่มีโรคโควิดระบาดนะคะ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากนะคะ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติลดลงเป็นจำนวนมาก แล้วก็คนในประเทศนะคะ เที่ยวน้อยลง เพราะว่ากลัวติดโควิดนะคะ ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็บางคนอาจจะยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ก็เลยไม่กล้าออกไปไหนนะคะ เพราะว่ากลัวจะติดกัน กลัวจะติดโควิดกันนะคะ ก็คิดว่าการปรับตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในสถานการณ์โรคระบาดโควิดนะคะ ในเริ่มจากห้างนะคะ ห้างก่อนเข้าห้างนะคะ ก็จะมีให้วัดอุณหภูมิก่อนเข้าห้างทุกครั้ง แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ให้ตรงทางเข้าห้างนะคะ ก็ไม่ใช่แค่ห้างนะคะ ก็จะเป็นร้านค้ามินิมาร์ทเซเว่นหรือว่าคลินิกอะไรต่างๆ ก่อนเข้าอ่ะเขาก็มีให้วัดอุณหภูมิหมดเลยค่ะแบบว่ามันเป็นเครื่องตรวจจับ ถ้าคนไหนแบบเป็นมันก็จะร้องนะคะพอเข้าไปในห้างนะคะ เราก็จะเห็นว่า LINE MAN เยอะมาก LINE MAN foodpanda แล้วก็ Grab นะคะ ก็จะเยอะมาก เพราะว่าช่วงนี้คนจะสั่งแบบไปกินที่บ้านมากกว่ามาทานที่ห้าง มาทานที่ร้านอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่พูดไปเพราะว่าคนเขายังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็บางคนก็ถึงฉีดแล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากออกไปไหน เพราะว่าเขากลัวติด เพราะว่ามันมีหลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะ ก็แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้นนะคะ ถ้าเราหมั่นล้างมือแล้วก็ทาแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะเราก็จะเห็นว่าหน้าร้านอาหารหรือร้านต่างๆในห้างค่ะ ก็จะเว้นระยะห่างแบบต่อแถวอะค่ะ ให้ต่อแถวแบบ แล้วก็มีจำกัดจำนวนลูกค้าด้วยนะคะ ว่าให้เข้าร้านได้กี่คนอย่างนี้ ส่วนในร้านอาหารนะคะ ก็จะเว้นระยะห่างของโต๊ะ โต๊ะแบบโต๊ะเว้นโต๊ะอะค่ะ ไม่ให้ใกล้กันจนเกินไปนะคะ แล้วก็ ไม่ใช่แค่ร้านอาหารนะคะ ร้านต่างๆในห้างก็จำกัดจำนวน ด้วยนะคะ แล้ว ก็ โรงแรมสำหรับโรงแรมนะคะ การปรับตัวของโรงแรมก็จะมี ลดราคาห้องพักแล้วก็จัดโปรโมชั่นนะคะ แบบว่า ลดราคาเยอะอะค่ะ ถ้าเข้าแอป ถ้าเข้าแอป Agoda อะไรแบบนี้ช่วงนี้นะคะ แอปแบบจองที่พักอะค่ะ ก็จะราคาถูกมากๆ เพราะว่าเหมือนจะ ก็ต้องรณรงค์ให้คนเที่ยวอะค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเที่ยวก็เลยต้องลดราคานะคะ เพื่อแบบว่าดึงดูด ให้คนไปเที่ยวอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับการเดินทาง ช่วงนี้เครื่อง แบบ สายการบินต่างๆนะคะ ก็จะจัดโปรโมชั่นเยอะมากๆ แล้วก็ราคาถูกมากๆค่ะ